ขอให้เจ้าโซเกตวัฒนาการหน้าทองครับเทศกาลนะครับช่วงเวลานี้ก็คุณรากากองอาสาในครัวเทศกาลนิทินเดชจากผู้ชนะนิทินเอสเอเวอร์ชันนิทินเอสเวอร์ชันมิสทีนเอสแล้วก็ เวอร์ชันมิสทีนเอสเอที่ที่คาเฟ่นี่ติดหัวเกงติดหัวเกงค่าสาระกับกูนกห้าซีโน่นี่คันอากระเดือชยาเอ็กซ์ห้าจีครับ สองกันนะอันนี้การสารการาสุกันสองหน้านะครับ หน้าที่สามมาครับ ขอต่อครับขอต่อเลยหน้าที่สามนะครับเป็นนักแสดงครับนักแสดงไปอยู่ที่ช่องสามค่ะนักแสดงช่องสามบอกว่า อาเล็กเทียเดชค่ะอาเล็กนะครับ นักแสดงอยู่ที่ไหนครับช่องสามแล้วก็อยู่ช่องสามนะครับ ได้อยู่ที่ช่องสามนะครับอาเล็กเทียเดชตั้งแต่หน้าที่เนี่ยหน้าที่สามเราแน่นอนกันนะครับ ตึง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 ถูกแล้วนะครับโอ้ย อาเล็กชื่อชื่ออาเด็กเข้าสู่วงการนะครับที่จากเรื่องวงไงโฮคู่กับชมพู่นะครับ จากช่องสามสะพานนี้โตครับจากทีวีสีช่องสามผมนั้นโดดเด่นก็คือเรื่องสกายเจ้านะครับที่หมดด้วยครับ หน้าที่สี่มาครับ ขอต่อครับขอต่อเลยครับ เป็นเทคอนหลักค่ะช่องวันศาสตร์เอกค่ะบอกว่า จากขีรักกายโรดีครับจะเป็นหน้าที่สี่นะครับนอนนอนแน่นอนที่กระต่อครับตึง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 โทษกันนะครับตึงถูกครับโอเค จากกีฬากโรนินปัจจุบันนี้เป็นที่กรรายการข่าววันสุด ข่าวไม่ชัดนะครับเอาไม่ชัดข่าวเย็นช่องวันแล้วก็เที่ยงช่องวันกับเช้าช่องวันข่าวเช้าช่องวันถึงรถเล่นหนุกรรมไอทีและวัยรุ่นด้วยครับ หน้าที่สี่นะครับมาครับ หน้าที่ห้ามาครับ ขอต่อครับขอต่อเป็นนักแสดงที่ระบากอกเนี่ยบอกว่า นิกกี้นาฬิกรสารวัตรที่บอกว่าจะเป็นหน้าที่ห้านะครับนิกกี้จะเป็นหน้าที่ห้าครับตอนนี้เรียบร้อยกันนะครับ ตึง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 ถูกครับตึง ถูกว่าถูก เดี๋ยวช่วงวัยรุ่นก็ไม่ใช่โอ้ นิกกี้ก็สู่วงการนะจะไปสักหานางไปสบายไอ โอเคครับนิกกี้ก็หานางนิกกี้ก็สู่วงการก็หานางบริษัทบาบาก่อนนะครับเป็นนักแสดงทุกกับก้องอีรัตแต่เรื่องรักฉุกใจในฉุกเฉินฮิโมกเอ๋ยเหลยนะครับแล้วก็แห่และชังด้วยใจเธอนอกเล่นหนึ่งทางเธอช่อง จี เอ็น เอ็น นอกเล่นหนึ่งการบันเทิงทางช่อง จี เอ็น เอ็น ยี่สิบห้าครับโอเค หน้าที่หกครับหน้าที่หกนะครับ ขอตอบครับขอตอบเลยนะเล่ก็ดูความสมควรนะครับบอกว่าครับ เป็นชื่อจริงแน่ของคุณแม่ขอเจ้าใจจินดาปัจจุบันนี้เป็นที่กรรายการฟ้ามีตาช่องเจ็ดค่ะ ก็จะรู้เคยแต่ดีหรอกว่าจริงหรอว่าดวงดาวค่ะมุฟันตาปัจจุบันนอนแล้วเรียบร้อยก่อนหรอครับตึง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 แต่ดึกถูกครับ ถูกครับโอ้ย เขาดูดาวสู่วงการตัดเรื่องสนใจเนี่ยตายแล้วเราจะบุ้งหรือว่าจะเป็นโฆษณาทีวีหรือปัจจุบันปัจจุบันนี้เป็นที่กรากาฟ้ามีตาอีกด้วยครับ หน้าที่เจ็ดมาครับ ขอต่อครับขอต่อครับเป็นในนามอาหารดาวระดับเวิร์กพอยต์ค่ะ ออกว่า ปัญญานิยางกุลปัญญานิยางกุลนะครับจะเป็นหน้าที่เจ็ดนะครับมาแล้วแน่นอนกันนะครับ ตึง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 ตายแล้วครับ โอ้โห อัญญาเนี่ยกูว่านางบริษัทเวิร์คพอยต์เอนเตอร์เทนเมนต์จะกลับก็สู่แบบเลือกสื่อสารสายเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นี้ในที่กรการมัทุราชเนี่ยกูบาของเวิร์คพอยต์ครับชิงล้อชิงล้านแฟนแท้เรื่อยๆเกมเพื่อสกันเรื่อยๆบรรดาการสุขหรือบรรดากระดาษแต่ปัจจุบันนี้แล้วก็เป็นเทศกาลเวอร์ชันพิเศษหัวที่ยกงานกันด้วยครับ หน้าที่แปดนะครับ ขอต่อครับ นะขอโยค่ะขอโยครับขอโยนมั่นใจนะครับที่ใช้ตัวช่วยไม่ใช่ขอโยนนะ ขอต่อค่ะขอต่อเลยนะครับเป็นนักแสดงครับ คิมกี้สานิกาครับคิมกี้สานิกานะครับจะเป็นหน้าที่สี่นะครับจ้าถูกอยู่จากวันที่เจ็ดหน้านะครับพี่ดับหัวเจียนแรกครับต่อไปห้าถูก พี่สมพัฒน์พี่จะเริ่มมาครับ คุณนี้ใจการต่อได้แน่นอนกันนะครับตึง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 ถูกครับหนึ่ง คิกกี้สานิกาเข้าสู่วงการจากเรื่องจากจุนได้รับสายครับช่องสามนะครับเรื่องการออกมาดาเข้าสู่ ด้วยครับ แล้วก็ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเป็นวงคนวรชีพสังกัดก็คือ จี เอ็น เอ็น Grammy นะครับโอเคครับหน้าที่สี่นะครับจากนี้ในวันนี้แชมป์สองสมัยโอเค เอสเจียมามานี่มีก็เมื่อไปพาบาม พักสักครู่นะครับดวงกอง สวัสดีครับดูโรจะรู้ว่าครับดูโร ชอบกินในกันหน้าจอมาครับ เจ็ดโอ้ ขอตอบครับขอตอบเลยครับขอตอบเลยครับ เป็นขอรักกีฬาขอรักกีฬา ชมกันตอบว่า นิสรุดีรักครับนิสรุดีรักจะเป็นหน้าเดหนึ่งครับขอเล่นเดินกระโดดครับตึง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 จะดึงถูกครับจากการที่ดันด้านช้าช้าช้าสุดเนี่ยปัญหานะครับนิสรุดีรักก็สู่วงการโรเลบอลนะครับจากผู้กระดาษในสถานีโทรทัศน์สีกระบอกช่องเจ็ดนะครับพระประธานสกิจข่าวคอข่าวที่ดีกรฟ้ามีตากระตือข่าวจุ่มข่าวลุกลวดจุมาช่องสามครับ หน้าที่ห้านะครับ หน้าที่สองมาครับ ขอต่อครับขอต่อครับ เป็นนักแสดงนะเจเดนเจกสังหาเวอร์ชันของช่องวาสาสิบเอ็ดออกว่า ติดที่เจกเน้นที่ติดนะครับเจเตหน้าที่สองนะครับตอบแล้วเรียบร้อยตอบครับตึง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 ถูกแล้วนะครับตึง เบอร์ช่างของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดไม่ใช่เบอร์ช่างของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามคนแรกของทีวีบันเทิงเนจากมินจอเนี่ย ก็หล่อมากกับครอบครัวอาโพรัตเนี่ยเป็นนักเยอะเรื่องไปไหนไฟเบอร์วาวุ่นไอ้ถึงดวงดาวเห็นด้วยครับ ให้นักกันเรื่องกับนักแสดงในที่ติดหนาโพรัตด้วยครับครอบครัวทนักราสูงด้วยครับ หน้าที่สามมาครับ ขอตอบครับ เป็นหน้าหลวงครับ ตอบว่า ทัชเชลีทีครับตั้งแต่หน้าที่ห้าตอนเราเริ่มกันนะครับ จะไปหน้าที่สามนะครับตอนแรกเรียบร้อยกันนะครับดึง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 ถูกครับโอเค เข้าสู่การหนังสือครับหน้าที่สี่มาแล้ว มาครับดึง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  ขอต่อครับ เป็นนักแสดงแต่เรื่องกันนาสนิททะเลสวนท่าสองห้าหกนะครับ ตอบว่า วันชววันชนะสวัสดีครับ วันชนะวันชนะสวัสดีจะเป็นหน้าที่สี่ครับจะปอดแล้วเรียบร้อยกันหรอครับตึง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 ถูกครับ ถูกครับโอ้ย โหสุดยอดมากจริงๆครับ นะครับผู้ชมครับตอนนี้นะครับโอ้โห ดาดาด้านวงราชดีดาวที่คนเรียกกันสนิททะเลสูมหาราชครับหน้าที่ มาครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้า พรรค
ขอตอบครับขอตอบนะครับเป็นที่กรเป็นจากคนทุกหาแต่กวดตอบว่า ธนากรจิมธุรกิจครับจะเป็นหน้าที่ห้านะเรียบร้อยก็น้อยอืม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 จะเหลือถูกครับตึงธนากรกิจธุรกิจก็หานางบริษัทไทยแซดนิจำกัดเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับ โอเคครับหน้าที่สามหน้าเดียวครับทางก็ถูก ทัศน์สักครู่นะดูก่อนว่าฉันดูปากฉันศาสมัยนะเกปัสกา